หรือจะเป็น Promotion and Prevention ก็ได้แปลเป็นไทยก็คือการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค จะทำยังไงให้เราแข็งแรงไม่ป่วย นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับคนไทยทุกคน ดูแลโดยสปสช.แยกกันนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงการรักษาพยาบาล จะเข้าสู่การรักษาพยาบาลได้ท่านต้องมีสิทธิ์บัตรทอง เท่านั้น แต่ ถ้าจะเข้าสู่โปรแกรมการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ขอให้ท่านเป็นคนไทยท่านเข้าถึงโปรแกรมนี้ได้เลย เช่น คุณสุภาพสตรี อายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ ปี นะครับ ท่านควรจะได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทุกคน การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสมัยก่อนต้องไปพบคุณหมอ ต้องไปขึ้นขาหยั่ง แค่ฟังก็สยองขวัญแล้ว ตอบได้เลยว่าไม่ไปค่ะ นะครับ แล้วการตรวจเนี่ยมันใช้เวลานะครับ มันไม่เป็นส่วนตัว ก็ทำให้การเข้าถึงน้อยนะครับ พอเข้าถึงน้อยเราก็จะพบคุณสุภาพสตรีที่มาหาหมอ ก็ต่อเมื่อมีอาการแล้ว เขาบอกว่าการตรวจยิ่งตรวจแล้วพบนะได้เร็ว เราจะแก้ไขได้เร็ว ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเฉพาะการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะฮะเราใช้วิธีการตรวจ ด้วยตนเอง วิธีการเหมือนกับการตรวจด้วย เอ ที เค เลยครับ เอ ที เค เนี่ยหลายผมเชื่อว่าทุกท่านทำเป็น การตรวจด้วยตัวเองตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองเหมือนกันเลย จะมีชุดตรวจเหมือนกับ เอ ที เค เลยครับ นะฮะมันใหญ่กว่าหน่อยนะครับ แล้วก็วิธีการตรวจเราจะสอนให้ ตรวจเสร็จเรียบร้อย เราเอาไปเข้าแลบ นะฮะไม่ใช่ตรวจแบบเดิมนะครับ ตรวจแบบเดิมเนี่ยเราไปทำแป๊บสเมียร์ทำแป๊บสเมียร์เสร็จแล้วเอาเซลล์ที่ได้มาย้อมสี นะครับ มาย้อมสีแล้วก็ไปดูว่ามีเซลล์มีลักษณะผิดปกติไหม แต่การตรวจแบบใหม่เราจะเอา ตัวอย่างที่ได้ไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ของไวรัสที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก ถ้าเจอปุ๊บแปลว่าท่านมีความเสี่ยง ในการที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูก เราก็จะเอาท่านไปตรวจตรวจยืนยันอีกทีหนึ่ง ถ้ายังบวกอีกก็เอาไปสู่การรักษาส่องกล้องฮะส่องกล้องแล้วก็ขีดปากมดลูกนิดเดียว นะครับ ทำง่ายมากไม่ยากอะไรเลย แล้วท่านก็จะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกน้อยมากๆ หรืออาจจะบอกว่าหายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการเนี่ยคือโครงการ พี แอนด์ พี ของสปสช. ซึ่งมอบให้กับคนไทยทุกคน บังเอิญว่า เอช พี วี เนี่ย ตรวจเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น นะครับ ดังนั้นคุณสุภาพสตรี สามสิบถึงหกสิบ ปีเนี่ยไปตรวจได้เลย นะไปรับชุดตรวจได้ที่ไหน ไปที่ร้านยา เรามีสิทธิประโยชน์อะไรอีก เรามีสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านที่มีสิทธิ์นะครับ ย้ายสิทธิ์ได้ สี่ ครั้งต่อปี เพราะหลายคนบอก ผมมีบัตรทอง บ้านผมอยู่อุดร ผมมาทำงานที่กรุงเทพ ผม ป่วย ผมต้องกลับไปอุดรไหม กลับไปอุดรก็ได้ครับ แต่เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ท่านก็ย้ายสิทธิ์มากรุงเทพฮะ พอท่านย้ายสิทธิ์มากรุงเทพปุ๊บนะครับ ท่านก็มารับบริการในกรุงเทพได้เลย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เรามีระบบร้องเรียน คำว่าระบบร้องเรียนก็คือเวลาท่านไปรับบริการที่โรงพยาบาลแล้วรอนาน นะครับหรือว่าท่านไม่มั่นใจว่าบริการที่ท่านได้นั้นเนี่ยมีคุณภาพและมาตรฐานไหมท่านสามารถจะโทรมาที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์แจ้งเรื่องไว้ เราจะไปตรวจสอบให้ นะครับหรือว่าไปแล้วโดนเก็บตังค์นะครับไม่เป็นมันไม่ตรงปกอันนี้ก็แจ้งเราได้เราก็จะมีกระบวนการที่จะคุ้มครองสิทธิ์ให้นะครับ และเรายังมีอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งเป็นกระบวนการคุ้มครองสิทธิ์ นะครับ คือเรามีมาตราหนึ่งครับ นะก็คือมาตราสี่สิบเอ็ด คำว่ามาตราสี่สิบเอ็ดของเราเนี่ยเขียนไว้ว่า หาก ผู้มารับบริการ ไปรับบริการที่โรงพยาบาลแล้วเกิดความเสียหายนะครับมีสิทธิ์ที่จะนะขอ นะขอเอ่อ รับการช่วยเหลือเบื้องต้น ได้จากสปสช.นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น ไปทำคลอดที่โรงพยาบาลนะไปทำคลอดที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่า ปรากฏว่า เกิดยกตัวอย่างแล้วกันนะเอาให้เห็นภาพนะครับเกิดมีก๊อซลืมไว้ในท้อง นะครับแล้วก็ต่อมาท่านทราบเพราะว่ามันอักเสบมากต้องไปผ่าเอาออกใหม่ นะครับไอ้อย่างเนี้ยนะครับท่านได้รับความเสียหาย ท่านมีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องมาที่สปสช.นะครับขอขอรับ เงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้นะครับเราก็จะมีให้มีกรรมการมาพิจารณานะครับมีตั้งแต่น้อยไปมากนะมีตั้งแต่ ไม่เกินแสนไม่เกิน สองแสนสี่หรือ ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีเงินเยียวยาไม่เกิน สี่แสน บาทอันนี้ก็จะบรรจุอยู่ไว้อยู่ในมาตราสี่สิบเอ็ดนะในพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะก็จะเป็นสิทธิเพิ่มเติมเข้ามาสิทธิบัตรทองสามารถใช้ควบคู่กับประกันสุขภาพได้หรือไม่ใช้แล้วเบิกตัวไหนได้ก่อนคะโอ้คำถามนี้ดีมากเลยครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้เรามีสิทธิ์ที่เราใช้ควบคู่กันไปคือพรบบุคคลที่สาม นะพรบบุคคลที่สามหมายความว่าเกิดอุบัติเหตุทางรถแล้วคนไข้เกิดขาหักไปที่โรงพยาบาลตอนนี้ บุคคลที่สามเขาพรบก็ให้ใช้ได้ สามหมื่น ใช่ไหมฮะเราจะให้ใช้ สามหมื่น นั้นจนหมดก่อนนะแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมาเก็บจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดังนั้นกรณีนี้ทำได้ครับ ทำได้นะครับอะไรที่บัตรทองจ่ายไม่ได้ก็อาจจะสามารถใช้ประกันสุขภาพควบคู่กันได้นะครับสอบถามเรื่องอนาคตของบัตรทองอยากรู้ว่ามีความน่ากังวลไหมครับพอมีคลินิกหลายแห่งออกมาแปะป้ายเรื่องไม่รับบัตรทองเลยไม่แน่ใจว่ามีปัญหาส่วนไหน พอจะแชร์ปัญหาให้ฟังได้ไหมครับได้ครับเอาเอาคร่าวๆแล้วกันนะถ้าเอาเต็มๆคงจะอีกสักวันหนึ่งนะฮะ เรามีหน่วยบริการภาครัฐไม่พอ เราก็ขอให้เอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมให้บริการกับเรานะฮะ ก็มีคลินิกมาเข้าร่วมกับสปสช.จำนวนหนึ่ง พอมีคลินิกเข้ามาร่วม เราก็ใช้ระบบมีประชากรไปลงทะเบียนกับท่านกี่คนสมมติว่ามีหมื่นคน ถ้ามีหมื่นคนเราก็เอางบประมาณเหมาจ่ายไปให้ท่าน เหมาจ่ายอะไรบ้าง เหมาจ่ายเรื่องของค่าอยู่ค่ายาค่าอะไรคนไข้นอกเนี่ยสมมติตีสักหัวละพัน ถ้าท่านมีหมื่นท่านได้สิบล้าน แล้วท่านก็บริหารเงินตรงนี้สปสช.อาจจะจ่ายให้ท่านรายเดือนนะเดือนละเกือบเกือบล้าน ท่านก็เอาไปจ้างค่าจ้างนู่นนี่นั่นไป แล้วก็ดูแลนะฮะไปดูแลคนไข้ของท่านนะครับไอ้อย่างนี้มันก็จะไม่มีประเด็นนะครับแต่เหตุที่ขาดทุนมันมีหลายปัจจัยมาก ถ้าท่านดูแลคนไข้ในพื้นที่ของท่านไม่ได้ ท่านก็ต้องส่งต่อคนไข้ของท่านไปรักษาที่อื่นท่านต้องตามจ่าย ถ้าท่านส่งต่อมาก ก็แปลว่าไอ้เงินที่ล่ำซำไปที่ท่านเนี่ยท่านถูกใช้มาก รายรับกับรายจ่ายถ้ามันไม่ balance ท่านจะขาดทุนนะนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านบริหารจัดการได้ดีนะครับปัญหาขาดทุนท่านจะลดลงหรือหลายที่กำไรก็ส่วนที่ขาดทุนมีนะครับที่เขาขึ้นป้ายกันเนี่ยผมตัดไปที่ขึ้นป้ายนิดหนึ่งที่ขึ้นป้ายเหตุมันมาจากเหตุนี้ครับสองปีที่แล้วเรามีเงินที่เราจะต้องจัดสรรเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับคลินิกนะฮะเอาง่ายๆว่าสองปีก่อนหน้านี้นะครับผลงานน้อยกว่าเงินที่มีนะครับสมมุติว่าผลงานที่เราเรากันเงินไว้ตรงกลางที่จะจ่ายให้ท่านเนี่ยร้อยล้านผลงานของท่านทำได้นะฮะแปดสิบล้านท่านได้แปดสิบล้านไปแล้วเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ท่านควรจะได้ท่านได้ไปแล้วไอ้เงินเหลือตรงกลางยี่สิบล้านทำยังไงนะฮะสุดท้ายเราก็เอาเงินตรงนี้ไปเกลี่ยเพิ่มเติมให้กับคลินิกดังนั้นทุกที่ได้เงินเพิ่มหมดเลยทั้งทั้งที่ท่านได้ไปแล้วนึกออกไหมฮะปีล่าสุดปรากฏว่าเงินเตรียมไว้ร้อยล้านผลงานท่านเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยสิบล้านดังนั้นเงินมันมีเท่านี้ผลงานมันเพิ่มขึ้นมันก็ต้องเฉลี่ยการจ่ายลดลงถูกไหมฮะเพราะเราบริหารเป็นปลายปิดการจะบริหารเป็นปลายปิดคุยกันเสียตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะไม่งั้นเราคุม budget ไม่ได้ไอตอนที่ท่านขึ้นป้ายว่าสปสช.เบี้ยวหนี้ไม่จ่ายท่านพูดปีเดียวอะไอปีที่ท่านกำไรไม่เห็นท่านเอามาถัวไม่พูดถึงไออย่างนี้มันก็แปลกๆนะครับนั่นคือเป็นที่มาที่เขาขึ้นป้ายนะครับเห็นข่าวโรงพยาบาลขาดทุนจากบัตรทองข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับและอนาคตมีโอกาสบัตรทองสามสิบบาทเป็นร้อยบาทหรือสองร้อยบาทไหมครับพอสามสิบบาทน้อยมากเหมือนได้ฟรีหรือบัตรทองจะเอ่อโคเปหรือไม่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าหลักการร่วมจ่ายเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับเพราะการร่วมจ่ายมันทำร้ายคนเราไม่รู้ว่าใครมีใครมีความสามารถในการร่วมจ่ายบ้างแล้วถ้าเกิดต้องมีการร่วมจ่ายจริงๆสมมติร่วมจ่ายคนละสองร้อยคนที่แม้แต่ห้าสิบบาทยังไม่มีในกระเป๋ามีเยอะนะครับแล้วถ้าเขาป่วยเขาไม่เข้าสู่การรักษามันก็จะเกิดปัญหาในอดีตนะครับแล้วเอาอย่างนี้บัตรทองก็ขาดทุนสิบัตรทองขาดทุนไหมต้องถามว่าเราเกิดมายี่สิบเอ็ดปีแล้วครับเราพยายามทำทุกอย่างที่จะให้ระบบนี้ efficient ที่สุด ตอนนี้เรามีเงินบำรุง นะครับอยู่ในโรงพยาบาลเอาง่ายๆกระทรวงสาธารณสุขมียอดเงินบำรุงเหลืออยู่แสนกว่าล้าน ทั้งระบบนะทั้งระบบ นะครับงั้นขาดทุนกำไรเนี่ยยังเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษากันผมจะตอบคำถามนี้ได้ตอนนี้บอร์ดเรามีมติแล้วนะฮะให้ไปว่าจ้าง Big โฟร์ นะฮะมาตรวจสอบบัญชีของสปสช.ซิไปตรวจสอบบัญชีของทางโรงพยาบาลซินะว่าอันที่หนึ่งโรงพยาบาลขาดทุนจริงไหมสปสช.บริหารงบประมาณเป็นยังไงเดี๋ยวรอผล Big โฟร์ ได้มาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังการใช้สิทธิ์บัตรทองจะต้องมีการส่งใช้ใบส่งตัวจากปฐมภูมิไปยังทุติยภูมิในอนาคตจะมีการยกเลิกกระบวนการนี้ไหมคะผมเรียนด้วยความจริงใจเลยนะครับจริงๆเนี่ยเรายกเลิกแล้ว เราใช้เรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกที่ ไม่จำเป็นต้องใช้ใบส่งตัว แต่ practically เนี่ย มันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบส่งตัว มี ภาระสองเรื่อง นะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า เรามีใบส่งตัวเพื่อจะบอกว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลกอไก่ ส่งตัวคนไข้ไปโรงพยาบาลขอไข่ เพราะอะไร การวินิจฉัยในโรงพยาบาลแรกคืออะไร แล้วคุณหมอได้ให้การรักษาอะไรไว้แล้วเมื่อให้การรักษาไว้แล้วคนไข้อาการไม่ดีขึ้นจึงส่งไปโรงพยาบาลขอไข่และขอให้คุณหมอที่โรงพยาบาลขอไข่ช่วยรักษาต่อเนื่องด้วยปัญหานี้ คุณหมอที่โรงพยาบาลขอไข่เห็นปุ๊บ ไม่ต้องไปตรวจใหม่ตั้งแต่ต้น พอรู้แล้วว่าวิธีการรักษาทางทางเลือกที่หนึ่งใช้ไปแล้วคุณหมอจะได้ไม่ต้องเลือกทางเลือกนั้นไปทางใหม่เลยมันก็ลดเวลาในการรักษาและทำให้เกิดประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีขึ้นซึ่งดีไม่ดี อีกด้านหนึ่งถูกใช้เป็นเครื่องมือบอกว่า เมื่อท่าน A ส่งตัวไป B เกิดค่าใช้จ่าย A จะต้องตามจ่ายนะเพราะว่า งบประมาณบางส่วนเราเหมาจ่ายไปให้กับ A แล้ว A ควรจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดแต่ A รักษาไม่ได้ A ต้องไปซื้อบริการ B จึงต้องตามจ่าย B จึงจะต้อง ขอใบกันอยู่สปสช.ก็พยายามจะอธิบายนะครับว่า บริการบางอย่างมันสปสช.เป็นคนจ่ายมันเก็บจากกงสีอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียกเก็บ หรือขอใบจาก A หรอก แต่ว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาครับนะฮะก็ ขออนุญาตว่าให้เวลาสปสช.อีกสักหน่อยเราก็จะพยายามทำเรื่องนี้ต่อไปนะครับสิทธิ์บัตรทองข้าราชการนางพยาบาลมักจะขอให้ญาติไปซื้อของพวกของใช้สิ้นเปลืองมาเองแพมเพิร์สผ้าซับน้ำเหลืองเป็นต้นถ้าถือเป็นปกติแสดงว่าจะมีบางอย่างที่ผู้ป่วยญาติต้องมีส่วนรับผิดชอบเองด้วยใช่ไหมครับ เอ่อจริงๆแล้ว ถ้าเป็น อุปกรณ์สำคัญในการรักษานะครับจะอยู่ในเหมาจ่ายที่เราส่งให้กับหน่วยบริการไปแล้วนะครับเช่นก๊อซสำลีพลาสเตอร์ไอเนี้ยรวมอยู่แล้วถ้าเป็นอื่นๆที่จะต้องเอาไปใช้ที่บ้านอันนี้อาจจะยังไม่ได้ครอบคลุม ยกเว้นนะครับบางกรณีเช่นเป็นคนไข้ติดเตียง ที่ไม่สามารถกั้น การขับถ่ายได้นะครับเรามีงบประมาณก้อนหนึ่งให้กับท้องถิ่นสามารถไปซื้อแพมเพิร์สแผ่นรองซับไปให้กับคนไข้ที่บ้านวันหนึ่งไม่เกินสามชิ้น นะครับอันนี้มีแล้วนะครับดังนั้นจะเป็นบางกลุ่มครับ
ได้ฟังในเรื่องของสิทธิ์บัตรทองของเราอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากคุณหมอที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะคะ ให้เราได้รู้ว่าสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาสุขภาพของเรานั้นมีในเรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่หนึ่งคำที่คุณหมอพูดมาเมื่อสักครู่นี้ว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่คุณผู้ชมจะบอกอ้าวไม่ใช่ เมื่อก่อนนี้มันเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกโรคทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่ แล้วไม่ต้องมีใบส่งตัวด้วย รายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
จาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคปัจจุบันเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คำว่ารักษาทุกที่คืออะไรนะครับ หลักการเป็นอย่างนี้ครับ อันที่หนึ่งเลยเราพบว่าคนไทยเนี่ยเคลื่อนไหวเยอะนะอยู่โคราชมาทำงานเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่ไปทำงานภูเก็ต นะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า เวลาป่วยไปที่โรงพยาบาลเนี่ย ร้อยละแปดสิบจะเป็นการป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ป่วยรุนแรงนะป่วยเล็กๆน้อยๆ ถ้าคนที่ป่วยเล็กๆน้อยๆต้องไปรับรับการรักษาที่โรงพยาบาลกันหมดเลยทุกคนเนี่ย น่าจะก่อให้เกิดความโกลาหลพอสมควร นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็รับฟังความเห็นประชาชนทุกปีนะครับก็จะบอกว่า ช่วยแก้ปัญหาการไปรอนานที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมนะครับ ไอเดียใหม่ก็เลยเกิดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ทำโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่กันเลยดีกว่าไหม นะครับ คำว่าสามสิบ บาทรักษาทุกที่ก็คือว่า อันที่หนึ่งถ้าเราจะให้คนไข้ไปที่ไหนได้หรือจะทำให้ลดความแออัดเราก็เพิ่มโรงพยาบาลเนี่ย ก็เพิ่มโรงพยาบาลให้มากขึ้นแต่การเพิ่มโรงพยาบาล ไม่ง่าย เพราะว่าการเพิ่มโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยต้องสร้าง ตึก ต้องใช้งบประมาณซึ่งภาวะงบประมาณประเทศรองรับไม่ได้หรอกครับ อันที่สองต้องมีบุคลากร เราว่างบประมาณยากแล้ว การจะผลิตแพทย์ผลิต พยาบาลผลิตบุคลากรไปยิ่งยากกว่า ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยแต่เราพบว่าในภาคเอกชนเนี่ยเขาเปิดคลินิกกันเยอะเลยฮะ นะถ้าเราชวนคลินิกเหล่านั้นมาเข้า ในระบบหลักประกันสุขภาพแล้วให้บริการคนบัตรทอง ภายใต้สิทธิประโยชน์ที่ตกลงกันแล้วอย่าไปเรียกเก็บเงินคนไข้นะให้เรียกเก็บมาที่สปสชสปสชจะทำหน้าที่จ่ายเงินแทนประชาชน มันจะมีความเป็นไปได้ไหมนะครับผมก็เลยไปคุยกับสภาวิชาชีพหลักๆอยู่เจ็ดวิชาชีพนะครับเวชกรรมก็คือแพทยสภานะฮะทันตกรรม นะฮะ ทันตแพทยสภานะฮะไปคุยกับสภาเภสัชกรรมร้านยาเทคนิคการแพทย์ก็เป็นแลบเจาะเลือดแพทย์แผนไทยนะครับ พยาบาล นะฮะแล้วก็กายภาพบำบัดนะครับให้สมัครเข้ามาเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกัน แล้วก็ทำอย่างที่ผมว่าตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเออจะมีคนไข้จะมีจะได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าเราจ่ายน้อยบอกได้ตามตรงเลยว่าจ่ายน้อยผมยกตัวอย่างทันตกรรมได้ชัด ตอนนี้มีทันตกรรมกายภาพบำบัดที่ประชาชนชอบมากๆเพราะว่าเข้าเข้าถึงบริการยากนะครับ ทันตกรรมเนี่ยเราอนุญาตให้ มีสิทธิประโยชน์ห้าเรื่อง อุดฟัน ขูดหินปูน เคลือบหลุมร่องฟัน นะเคลือบฟลูออไรด์แล้วก็ถอนฟัน จะไปทำอะไรห้าอย่างเนี่ยถือบัตรประชาชนใบเดียว ไปที่คลินิกที่ขึ้นป้ายสามสิบบาทรักษาทุกที่ที่เห็นในสไลด์เนี่ย นะฮะสามารถรับบริการได้เลย ปีหนึ่งไม่เกินสามครั้ง เราให้สามครั้งต่อคนต่อปี เกินกว่านี้สามารถจะไปรับบริการต่อที่หน่วยบริการประจำของท่านได้ นะครับ แล้ว ปรากฏว่าได้รับความนิยมมากอย่างทันตกรรมเราตั้งเป้าว่า น่าจะมีคลินิกมาเข้าร่วมกับเราสักห้าร้อยสักพักหนึ่งเราขยายเป็นพันหนึ่ง ปัจจุบันมีคลินิกทันตกรรมทั่วประเทศสมัครมาเป็นหน่วยบริการของสปสชเนี่ย สองพัน กว่าหน่วย ให้บริการไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด หน่วย นะครับแล้วก็มารับบริการกันไปเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะส่วนการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆจะไปรับยาที่ร้านยาก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น นะฮะไปร้านยาที่มีป้ายสามสิบบาทรักษาทุกที่จะไปหยิบชุดคัดกรองมะเร็ง ปากมดลูกเนี่ยไปขอได้เลย นะฮะนอกจากนั้นยังมีชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเราจะมีสิทธิประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยไปที่นี่ได้ที่กรุงเทพก็มีเยอะนะครับขอให้ใช้บัตรประชาชนของท่านไปนะอันนี้ก็คือโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับนอกจากนั้นเราจะมีบริการที่เรียกว่า telemedicine นะครับ telemedicine ก็หมายความว่า เวลาท่านป่วยนะฮะท่านไม่อยากออกจากบ้าน นะครับแต่อยากจะคุยกับคุณหมอ ท่านก็ใช้ ใช้ ไลน์ ของสปสช.ก็ได้ใช้แอปพลิเคชันของสปสช.ก็ได้ในนั้นเนี่ยถ้าเป็น ไลน์ Official เนี่ยจะมีเมนูด้านล่างเมนูขวาล่างเลย จะเป็น telemedicine กดเข้าไปฮะจะมีบริษัทที่ให้บริการอยู่ตอนนี้สามบริษัทท่านเลือกเลยฮะเอาบริษัทไหนก็ได้ นะท่านก็เข้าไปแล้ว ก็จะมีการถามตอบกันยืนยันว่าท่านคือใครมีสิทธิ์บัตรทองใช่ไหมถ้าใช่ท่านใช้บริการได้เลยจะได้พบแพทย์จริงๆฮะ อ้าวแล้วถ้ามียาล่ะแพทย์จ่ายยาทำไงถ้าจะต้องจ่ายยาเดี๋ยวเขาเอายาไปส่งให้ท่านฮะ ส่งเมื่อไหร่ล่ะส่งภายในวันนั้นนะครับไม่เกินสามชั่วโมงครับยาจะไปถึงบ้าน นะครับขอให้บอกที่อยู่เขายาก็จะไปถึงบ้านนะฮะดังนั้นบริการของสปสช.ก็จะครบวงจรนะครับดูแลให้ครบวงจรเลยนะครับ เราทำ research ไปด้วยนะครับเวลาเรามีโครงการแล้วเราก็จะมีทีม research ไปดูว่า มันลด pain point ได้ไหมเราก็พบว่าเวลาเข้าไปโรงพยาบาลเขาใช้เวลาเยอะมาก นะครับแต่ถ้าเกิดไปรอในหน่วยนวัตกรรมเนี่ยใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาที นะครับ ถ้าเราจับเวลาตั้งแต่ไปถึงโรงพยาบาลทำบัตรจนถึงได้รับยาเนี่ย นะจากเดิมเขาจะใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนาที ไปที่โรงพยาบาลมากบ้างน้อยบ้างนะฮะแต่พอมาเป็นหน่วยนวัตกรรมเหลือห้าสิบหกนาทีนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการมารับบริการเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาท ต่อครั้ง คำว่าค่าใช้จ่ายในการมารับ การรักษานี่คือค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับ เวลาประชาชนเข้าไปรับการรักษาหรือจะไปหาหมอที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเขาต้องเสียค่ารถเขาต้องเสียรายได้มันจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้มันลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้วก็ญาติไม่ต้องขาดงานนะครับอันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เราที่ทีม research ไป research มาสปสช.เราบริหารเป็นเขตนะครับ นะฮะถ้าอยู่ในเขตจังหวัดไหนสปสช.ในเขตพื้นที่นั้นจะรับผิดชอบเช่นเขตหนึ่งนะครับรับผิดชอบจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนแพร่น่าน แปดจังหวัดนะครับที่เชียงใหม่สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นต้นนะครับส่วนกทมนี้พิเศษนิดนึงก็คือหนึ่งเขตมีหนึ่งจังหวัดเพราะจังหวัดใหญ่มากนะครับ
ครบถ้วนในทุกมุมเลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยให้เราเข้าใจในเรื่องของสิทธิแล้วเรื่องของเงินทองทองใกล้ตัวด้วย วันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีประกันสังคมนี่ทำไมเราต้องรู้เรื่องของบัตรทองคุณผู้ชมอย่าลืมว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยบางคนใช้บัตรทองอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเรารู้เรื่องนี้เราก็สามารถที่จะให้คำแนะนำเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน และอย่างที่บอกไปมีสองตอนนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ครบถ้วนจากทางด้านของคุณหมออรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศนะคะ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ